Imperial World Samrong present ปลายฝนต้นแนว พบสินค้าอินดี้สุดแนว ศูนย์รวมร้านค้าและของทำมือจากกลุ่มวัยรุ่นแนวๆมากกว่า หกสิบ บูธ และฟรีการแสดงดนตรีจากศิลปินอินดี้หลากหลายวงอาทิ Yellow Fang Movie and Cut Studio Desktop Error ภูมิจิต Sweet and Roll และ Musketeer ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม เริ่มเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บริเวณพื้นที่แกรนด์ฮอลล์ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้า Imperial World Samrong สนใจสอบถามรายละเอียดขอเช่าบูธโทร ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า เก้า ห้า หก สี่ หก เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ปลายฝนเฟส และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม Imperial World Samrong สนับสนุนโดย Imperial World Samrong YouTube Play Major Cineplex The Bowl Club